สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Taste of Luxe นะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำ pick a card นะคะ แต่ว่าจะมา review การ์ดที่ให้กำลังใจได้ดีค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่มีความรู้ทางด้านไพ่ tarot อะไรก็แล้วแต่ Oracle Card ถือเป็นคำตอบสำหรับทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถนำมาอ่านแล้วก็เป็นเหมือนกับให้กำลังใจเป็นพลังงานที่ดีๆให้กับเราทุกวัน วันนี้ขอแนะนำการ์ดที่ชื่อว่า Crazy Sexy Love Note นะคะ ของคริสคาร์นะคะ คนนี้เป็นคนที่เอ่อเป็นเหมือนกับคนที่เขาให้กำลังใจค่ะ อยากจะให้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ให้พลังงานบวกกับคนทุกคนนะคะ ก็ไพ่เนี่ยมีคำใช้ง่ายค่ะ มีคำแนะนำรูปภาพสวยงามสดนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำอยู่ด้านหลังนะคะ ก็สามารถหยิบขึ้นมาวันละใบมาอ่าน แล้วให้กำลังใจตัวเองเป็นข้อความสั้นๆ แล้วก็มีคำอธิบายนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นลักษณะเปิดหน้าให้ดู จะได้เห็นว่าในกล่องนี้ค่ะ มีข้อความดีๆอะไรบ้าง เผื่อบางคนสนใจจะได้ตามหาตามซื้อได้ เริ่มเลยนะคะเรียบร้อยนะคะ การ์ดค่อนข้างแข็งค่ะ สีสันสดใสนะคะ หวังว่าคลิปอันนี้คงถูกใจทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ